นัดไม่เป็นนัดเลย ป่านเนี้ยไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ สงสัยมัวแต่จีบผู้หญิงคนใหม่อยู่ละสิ คอยดูนะ ถ้ามาแล้วก็จะไม่พูดด้วยเลยสักคำ
จับตัว มาถึงแล้วจ้า
มาแล้วเหรอพ่อตัวดี
นี่
มัวไปทำอะไรอยู่ล่ะ
ไม่คุ้นก็งานมันยุ่งนะจ๊ะ
งานเหรอ
ใช่สิ
อะไรก็งานงานงานแล้วสุกัญญาไปไว้ที่ไหนล่ะ
ก็พี่ ก็พี่เป็นทหารต้องรับใช้ชาติรับใช้องค์พระมหากษัตริย์ท่าน
ไม่รู้ล่ะ
แค่ช้าแค่นาทีสองนาทีอย่าว่ากันเลยนะ
ไม่อยากจะพูดด้วยแล้ว
โอ้สามวัย อย่าได้
ไม่ต้องเลย
แง่งอน อย่าด่วนทำใจรุ่มร้อน มาฟังพี่ก่อนจะได้ไหม พี่นี่รัก เจ้าปักสวงใน บังเอิญงอนอยู่ใหญ่เชื่อเถิดขวัญใจ รักพี่มั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้ เหลี่ยมชาย ปากบอกรักแถมยังซื่อมือไว เพลอตัวเมื่อไร คงได้ลง
แหมคิดถึงจะตายอยู่แล้ว
อย่าโอ ซอ เห็นที่ไม่เหมาะ เพียงจ้องจ้อง ยิ่งใด ใครรุ่มลง ถูกขังกงแล้วลงสู่เวร
เชื่อพี่นิด
ไม่ต้องเลย
โปรดคิดเมตตา หากกลัวว่าพี่มีมารยา เอามีดผ่าใจให้เห็น
อุ้ย คนบ้าขอที่เธออยากมาสร้างเวรขอจงทำใจให้เย็น จะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณี
ทำไม
ให้พี่ ได้จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ไต่ตองและคนเขาจ้องมองเห็นไหม
หากเจ้าตัดรักเห็นที่พี่จักเอ้ากันใจตายอุ๊บ
แล้วจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่เอาจูบแล้วไปให้ไกลสุดตา
โปรดสักน ด โปรดคิดเมตตา หากเจ้ากลัวว่าพี่มีมารยาเอามีดมาจะผ่าใจให้เห็น
อุ้ย คนบ้าขอ
เอาไหม
ที่เธออย่า
เดี๋ยวจะเอามีดมาผ่าให้เอาไหม
มาสร้างเวรขอจงทำใจให้เย็นจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณีให้พี่นี่ได้จูบน้องนะ
คนอะไรช่างไม่ใต้ตองและคนเขาจ้องมองเห็นไหม
อายเหรอ หากเจ้า
อายสิ
ตัดรักเห็นที่พี่จัก กั้นใจตายอึ๊บจะตายแล้วนะ
และจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่เอาจูบแล้วไป ให้ไกล สุดตา
ถ้างั้นขอนะ
พอได้แล้ว
นิดนึงไม่ได้เหรอ
พอแล้วเดี๋ยวถ้าใครมาเห็นเข้าเนี่ยอายเขาตายเลยนะ
ไม่มีใครเห็นหรอกหน้า เราสองคนรู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น ความลับครั้งนี้จำไว้ให้ดีนะสุกัญญา ถ้าเกิดความรู้ถึงหูพระองค์ท่านเข้าแล้วก็ หัวขาดทั้งสองคนเลยนะ
สุกัญญาจำให้วันให้มั่นจ้ะ
นี่สุกัญญาพี่แปลกใจเหลือเกิน ทำไมพระองค์ท่านน่ะมีดำรัสสั่งเช่นนี้ เราจะรักกันก็ต้องแอบรักคิดดูเถิดข้อที่หนึ่ง ทหารห้ามมีเมียข้อที่สองมีเมียต้องให้หน้าเหมือนเจ้า หนำซ้ำมีเมียต้องให้เจ้านอนกลาง พี่นะอึดอัดเหลือเกินจะมีวันใดนะ ที่เราสองคนน่ะจะได้มีความสุขสักทีก็ไม่รู้
คงต้องมีสักวันแหละจ้ะพี่
นี่เจ้าสัญญานะ ว่าจะรักข้าคนเดียวห้ามแบ่งใจไปให้ใครอื่นล่ะ
ฉันสัญญาจ้ะพี่เองก็ต้องสัญญากับฉันเหมือนกันนะ ว่าจะรักสุกัญญาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ด้วยสัจจะหัวใจของลูกผู้ชายคนนี้รับรองว่าจะไม่มีบิดพิ้วหรือผิดคำสัญญาเด็ดขาด วันนี้สายมากแล้วเดี๋ยวพระองค์ท่านจะโกรธกริ้วเอาพระองค์ท่านนะไม่ค่อยเหมือนคนธรรมดาซะด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราแยกกันขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
เอาไว้โอกาสหน้า
มาเจอกันใหม่ สัญญานะ
สัญญาจ้ะ
ว่าจะรักข้าคนเดียว
รักพี่คนเดียวแน่นอน
ลาพี่โบกมือลา น้องจ๋าต้องขอ ลาก่อน
พอแล้ว
ลาพี่โบกมือลา สุกัญญา พี่ขอลาก่อน มีโอกาสแล้วเราค่อยย้อนมาพบกันนะร่อนสุกัญญา โชคดีนะ
คราวหน้าอย่าผิดนัดอีกนะ
ก็รีบมาให้ทันเลยจ้ะมาก่อนเวลาเลยโชคดีนะจ๊ะ